สวัสดีครับ ผมทนายภาคย์พิชาญ นกแลนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของผู้รับเหมาทิ้งงาน แต่ไม่ได้ทำสัญญากันไว้จะฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่นะครับ งานรับเหมาก่อสร้างจัดอยู่ในสัญญาประเภทสัญญาจ้างทำของ ซึ่งกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้ว่าต้องทำเป็นหนังสือ ถึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกับผู้รับเหมาให้ชำระค่าเสียหายต่างๆได้ ซึ่งในส่วนของพยานหลักฐานที่ใช้ในการดำเนินคดีนะครับ สามารถใช้พยานบุคคลในการสืบพยานหรือภาพถ่ายหรือวัตถุอย่างอื่น เข้าสืบเพื่อให้ได้ความจริง โดยไม่มีสัญญาจ้างทำของก็สามารถทำได้ครับ สรุปนะครับ กรณีผู้รับเหมาทิ้งงานแต่ไม่ได้ทำสัญญากันไว้ สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้ครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 587 ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีปัญหาข้อกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ ขอให้ความยุติธรรมจงบังเกิดแก่ทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ